สวัสดีครับทุกคน FORFUN CHANNEL สูตรเปิดแพ็ค iconic moment Fc Bayern Munich ครับ มาครับ มาตามล่าฟานเบเกนบาวเออร์กับโอลิเวอร์คานนะครับ ID นี้เป็นสายฟรีทุกคน ขอบคุณน้องก้าจากจังหวัดเลยนะครับ ที่ฝาก ID ทดลองสูตรเข้ามาให้โอกาสผม FORFUN CHANNEL มาครับ มาลุ้นกันยาวๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมอัดให้จัดเต็มเลยนะครับ เป็นสายฟรีแล้วก็ทองไม่ถึงพันทุกคน ก็900ทองเนาะพอลุ้นได้นะครับ ก็ยังอยู่ในมาตรฐานของการเปิดแพ็คนะครับ ไม่เกิน 1,000 ทอง ก็ถ้าได้ 1 ตัวก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับสายฟรีก็ต้องบอกว่า คงต้องลุ้นกันสัก 800-900 ทองพันทอง มันอาจจะมาสักตัวหนึ่งนะครับ ก็อย่าไปหวังเยอะครับ สูตรเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเปิดแพ็คครับ เพื่อช่วยเพิ่มโอกาสแล้วก็ลุ้นกันให้สนุกมากยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มอรรถรสในการเปิดแพ็คนะครับ สายฟรีทุกคน คลิปนี้ผมอาจจะยาวถ้าพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่าง ตอนนี้ 3 ทุ่มกว่าเนาะ เดี๋ยวถ้าจบคลิปนี้แล้วก็ถ้าลงทันนะครับ ก็จะลงให้คืนนี้แต่ถ้าไม่ทันก็คงจะเป็นพรุ่งนี้ครับ ดูเวลาอีกทีเนาะ มา สูตรแรก ลอง 1-4 ตัวแล้วกันเนาะ เปิดเรียงครับ 1-4 ตัวเรียงกันนะครับ อย่าลืมครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปใหม่ ให้ไปอ่านรายละเอียดใต้คลิปก่อนนะครับ ใช้ เล่นออนไลน์หรือไม่ก็ อะไรอ่ะ เปิดสเกลทิ้งนะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะมีสเกลให้อยู่เนาะ เปิดสเกลทิ้งก่อนนะครับ 3-5 ใบนะครับ 1-4 ตัวทุกคน เปิดเรียงกันก่อนเนาะ เดี๋ยวบอยตัวสุดท้ายครับ ถ้ามีเสียงอะไรเล็ดลอดก็ต้องขออภัยนะครับ 3 ทุ่มกว่าน่าจะ ไป 1 2 3 4 5 ปล่อยครับ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เปิดได้ทุก ID นะทุกคน ไม่ได้มือทองขนาดนั้นนะครับ ก็ต้องลุ้นกันแบบเหมือนกันแหละครับลุ้นกันเหมือนทุกคนแหละ มาลอง 2-3 เนาะ 2-3 ครับ 2รอบนี้รอบ2 2โอเค3ครับมา1 1 1 1เลวัน 2 3เบลเออร์เลวานนะครับมีโอกาสได้ เบลเออร์กับโอลิเวอร์คันเนาะ เฮ้ย เท่าไหร่แล้ววะ รอบนี้รอบ3เนาะ โอเค มา 1 2 3 4 5ไป ยัง200ทองครับ ไปต่อไปต่อไปต่อเปิดทีละ300ทองทุกคน2 2 1แล้วกัน เรียง3ตัวแรกครับ2 2 1เนาะ2แล้วเนาะ บาวเออร์อีก2ครับ สมมติว่า ถ้าเปิดได้ก็ ให้ไปเปิด สเกลทิ้งก่อนนะครับผมสนับสนุนให้เล่นออนไลน์นะทุกคน ไม่สนับสนุนให้ ใช้สเกลนะครับ พอดีเวลาผมมีน้อยครับก็เลยต้องใช้สเกลนะครับ แต่ถ้าเราเล่นออนไลน์มันทำให้เรามีส่วนร่วมกับกิจกรรม ในเกมเนาะมาลองนี่ก่อน 1 2 3 4 5ไป ขาวจั๊วะ ได้บอลดำอยู่ บอลดำช่วงนี้ก็ ช่วงหลังๆไม่ค่อยมีความหมายแล้วเนาะ นอกจากว่า สเกลทิ้งนะครับ3ใบเนาะ3ใบมีเยอะก็ 4-5 ใบก็จัดไปเลยครับ แต่ของน้องมีไม่เยอะเนาะ โอเค300ทองครับ หายเงียบ ไปต่อเลยนะครับ มา ขอลอง2ตัวเดียวเนาะ โอลิเวอร์คานครับ2ตัวเดียว มีโอกาสออกโอลิเวอร์คาน มีโอกาสออก ฟานเบเกนบาวเออร์มีโอกาสออกเอลแบร์นะครับ2ตัวเดียวมันพาเราไปได้ทุกที่ <laughs> ใครไม่รู้จัก2ตัวเดียวครับเปิดดูข้อมูลนักเตะตัวที่เราต้องการ2ครั้งนะครับ ไป1 2 3 4 5ไปครับ Yeah โอ้ย400ทองแล้ว มาต่อ ขอ3ตัวเดียวบ้างโทนี่โครสเนาะ3ตัวเดียวนี่ ถ้า3ตัวเดียวนี่ เปิดได้ทุกตัวทุกคน โทนี่โครสผมลองด้านล่างของ เบเกนบาวเออร์เนาะ คุณอาจจะยึดสูตรหลักสักสูตรหนึ่งแล้วก็ใช้2ตัวเดียวเป็นตัวสอดแทรกก็ได้นะครับ พูดเยอะเท่าไหร่แล้วเนี่ย มา1 2 3 4 5ไป เฮ้ย มา 1 1 2 3แล้วกัน เอาด้านล่างบ้าง มาสานี่ครับ 1 1 2 3เนาะ ไอดีนี้เป็นสายฟรีนะครับสายฟรีต้องบอกว่าต้องใจเย็นหน่อยเนาะ เพราะว่า โอกาสได้ น้อยกว่าสายเติมนะครับแต่บาง ID ก็ สายเติมก็ ออกยากเลยครับ ID ไหนที่โอกาสออกยากเติมก็แล้วฟรีก็แล้วทองฟรีก็แล้วนะครับ เติมเยอะก็แล้วยังไม่ออก ผมแนะนำให้ เปลี่ยน ID เถอะครับ <laughs> คุณจะทำอะไรกับ ID นั้นก็ตามใจ แต่อย่าปั้น ID ให้เป็นไอคอนเลยครับโอ้ยเท่าไหร่แล้วเนี่ย มา1 1 2 3นะเบคเกนบาวเออร์ ตัวสุดท้ายเนาะ1 2อีกรอบ ขอให้ได้บาวเออร์หรือไม่ก็ลิเวอร์คานนะครับเป้าหมาย มา1 2 3 4 5ไป Yes ค้าง yes <laughs> โอเค เบาเออ เบาเออ แน่ๆ เฮ้ย เฮ้ย ใช่ไหม โอเค โอเคครับ ฟันเบเกนเบาเออร์ โอเคเลยสายฟรีถือว่าโอเคนะครับ600ทอง ก็ ถือว่าโอเคอยู่ในมาตรฐานนะครับไม่เกิน 1,000 ทองได้มา1ตัวเนาะ คงจะต้องส่ง ID คืนให้น้องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ทำ คลิปลง YouTube เนาะ ถ้าผมพูดผิดๆถูกๆก็ขออภัยนะครับ สายฟรีครับเดี๋ยวให้ดูว่า น้องได้เติมหรือไม่นะครับ900ทองหมดไป600โอเคอยู่เนาะ ก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานนะครับไอ้ดีไหนที่ปั้นยากก็ละเว้นได้ก็เว้นนะครับตัวสุดท้ายของแพ็คไม่สนับสนุนให้เปิดนะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แพ็คหน้ามาลุ้นด้วยกันผมรับสมัคร ID ทดลองสูตรทุกๆวันจันทร์นะครับ ไม่รับประกันว่าจะได้ทุก ID เนาะแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีครับใครกดไลค์คลิปนี้ขอให้เปิดได้ง่ายๆเหมือนผมนะครับ FORFUN CHANNEL ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย